สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สามแม่ Share Life วู้
สามแม่ Share Life
วู้
วันนี้ดูเต้นแรงอ่ะทำไมขนาดนั้นเป็นครั้งแรกที่แบบได้มาเจอกันตัวเป็นๆแล้วนะคะทุกคน
ค่ะ
ใจมากอยากจะใส่เต็มๆมาก
วันนี้ก็ได้แต่งตัวแต่งตัวแล้วเพราะปกติเห็นแค่ครึ่งนี้ <laughs> ท่อนล่างไม่มี
เหงามาก เจอกับพวกเรา สาม คนได้นะคะ เป็นประจำเลยนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มที่เพจ DM หกสิบหก ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าอยากให้พวกเราเนี่ยทำอะไรกิจกรรม
อื ม
อืม
ต่างๆ
อยากเห็นแล้วโดนอะไร
เออ
อุ๊ย
หมายถึงโดนทำโทษโดนทำโทษ
อุ๊ยมันส่งมันสุ่มเสี่ยงอยู่นะคำพูดเนี้ยมันสุ่มเสี่ยงอยู่นะด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อ๋อเหรอ
สวย
อืม
เราต้องการคนที่แบบดูแลเรา
ด้วย
มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับทุกคน
ยังไง
การขับรถไปไหนคนเดียวหรือว่ารถเสียระหว่างทางหรือเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
อ่าอ่า
เนี่ย เป็นผู้หญิงจะแบบทำยังไงเราจะต้องต้องตื่นตกใจใช่ไหมเรามีประกันชั้นหนึ่งดีๆจากทิปเลดี้
โอ้
โอ้
ย
เป็นมากกว่าประกันชั้นหนึ่ง
ย
เออ
จ่ายเท่ากันแต่คุ้มครองมากกว่า
เออ
อุ๊ย
จากทิพยประกันภัยจ้
อุ้ยเลิศม
ปังมา
า
าก
กแล้วจริงๆเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะตอนนี้ถ้าเข้าไปซื้อใน tipinsure dot com แล้วก็กรอกโค้ด
หรอ เออ
ที ไอ พี สองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ
อืม
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะเธอ
อุ้ย
แค่นั้นไม่พอแค่นั้นไม่พอมีส่วนลดค่าน้ำมันอีก สี่พัน บาทค่ะ
สี่พันบาท
ไม่น้อยนะ
ยังไม่หมดนะคะ
ยังมีอีกเหรอ
ยังมีอีกเพียงแค่กรอกโค้ดนะคะ ที ไอ พี จี อาร์ เอ บี นะคะ ก็รับส่วนลดสูงสุดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลย และท้ายสุดมีโค้ดสำหรับ Grab Food ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยส่วนลดสูงสุดถึง
อ่า
สี่พัน บาท ผ่อนยาวๆเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนจ้ะ
โอ้ย
โอ้ยเพราะโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
ยังไม่หมดคือมีกิจกรรมรีวิวนะคะก็คือเพื่อที่จะชิง
ค่ะ
กระเป๋าชาแนลจ้า
ชาแนล
จริงปะเนี่ย
ใครไม่ได้ชาแนลไม่เป็นไรมีของรางวัลรออีกสิบสองอย่างเลย
อุ้ย
มูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพัน บาทนะจ๊ะ
เออ
ไปร่วมเล่นสนุกกันได้ที่เพจ Facebook
ไปเดี๋ยวขอเข้าไปส่องก่อนนะ
ใช่ของ Tip Lady นั่นเอง search เลย Facebook Tip Lady นะคะร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง
ค่ะ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นจ้ะ
อุ้ยต้องให้น
ปังมาก
ใช่
ะ
นะ
แหละ
แล้วยังไงวันนี้สรุปอะคือเรามามามารูปแบบรายการที่เรามาเจอกันเนี่ย
ยังไง ไม่คือฉันอะเตรียมมาแค่ข้างหน้าเลยฉันไม่รู้เลยว่าจะต้องโดนอะไรบ้าง
นั่นน่ะสิคะ
ยังไงคะยังไงคะทีมงานนี่ค่ะ
อุ้ย
โอ๊ย
มีซองผ้าป่า
ไม่ใช่
อันนี้มันซองแบบราชการมากเลยนะเนี่ย
ใช
อ๋อคือ่มีหมายจับ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะฉันเปล่า
จะไม่ได้ทำอะไรผิด
ฉันเปล่าเธอเธอเธอไม่ได้เรื่องราวธรรมดาด้วย
เฮ้ย อุ้ย
อุ๊ยยังไงคะ
อุ๊ย
อุ้ย
ทิปมีเงินก็คืออย่าต้องแบ่งเลยนะคะถ้ามีเงินเนี่ยต้องแบ่งเลย
ไม่ใช่เงินจ้ะ
มันคืออะไรคะคุณอิฟขา
แม่แม่จะต้องแกงกันเองมาเฟียเกมใครที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจากการแกงเพื่อนถือว่าเป็นผู้ชนะใน mission นี้ส่วนผู้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ต้องดูแล
ตัวเอง
พอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เปิดต้องเข้า มันเอาได้แค่ ไงเราได้แค่นี้
นี้แค่นี้พอ
แต่ละคนหลับตาเลือกคำแล้วนำคำที่ได้มาติดไว้บนหน้าผากทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนหลุดพูดคำของตัวเองออกมาใครหลุดคนแรกจะถูกคัดออกแต่ถ้ายังหาผู้ชนะไม่ได้คนที่เหลือต้องทายคำของตัวเองเพื่อให้ได้คะแนน
เลือกคำกันที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราได้คำอะไรบนหัวเรานะคะ
ใช่ ก็พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไง
อะไร เมื่อกี้มันพูดอะไร
กูพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรอ่ะ
ไม่มึงพูดก่อนปะ
มาก็กูพูดได้ไง
ก็พี่แป๊ะห้ามพูดไง
มึงมาห้ามพูดไง เข้าใจ
ไม่เศร้าดิไม่
ใช่
ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
แก้วแล้วหนึ่ง
คำแรกเลยด้วยนะยังเพื่อนยังไม่ได้ยูอะไรเลยด้วยนะคำว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่
เอาจริงๆวันนี้เราแบบเป็น feel แบบ
feel อะไร
เราขายสวยหรือว่าเราขายอะไรวะ
ก็สวยอยู่แหละหน้ามันสวยอยู่แล้วทำอะไรไม่ได้หรอก
ความมั่นมาจากไหน
เออความมั่นมันยังไงอ่ะ
ถ้าอย่างมึงขายสวยอีไซขายอะไร
สวยเพื่อนสวย หยุดโดนแล้วเหรอ อยากใช่ไหมกูลุ้นมากกูนึกว่าคำบนหัวกู
กูชอบที่มึงชมกู
อ๋อ
กูขายอะไร
เออ
ก็สวย
ปกติเราจะทักทายกันยังไงถ้าเจอกันอะ
ไฮ
ทักกระเทย
เออเออเออ
แล้วเพื่อนกลุ่มอื่นมึงคิดว่าเขาจะทักทายกันว่าอะไรถ้าไม่ใช่กระเทย
ยังไงเวลาเขาสับก็จะยังไง
ก็กูแต่กูกับเพื่อนก็จะแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย
เออยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พอเวลากูแพ้แล้วกูนอยพอกูนอยปุ๊บกูคิดอะไรไม่ออกแล้ว ไม่
ฉันเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน
ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น
ไม่เป็นไรเลย
รีบจากถามแล้วฉันนะ
ของเราเป็น ผู้หญิงผู้ชายโอ้โห
จริงๆผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะ
เอาหรอ
ได้ทุกเพศ
เป็นประโยคอุทานหรือว่าเป็นอ่าประโยคทักทาย
ทั้งหมด
โอเคฉันรู้แล้ว
อาจจะตอบไหมตอบไหมตอบไหม
เอออยากรู้อยากรู้
เอออยากรู้ให้ตอบ
ให้แม่จายเดาเลย
เออ
ก็ไฮอ่ะสวัสดีค่ะอะไรเงี้ย
เออ
เออ ถูกไหมถูกไหม
ถูกค่ะ
เออ
หนึ่งแต้มถ้าอีไม่ได้อีก็คือได้ศูนย์คะแนนเหมือนเดิมนะ
คือพยายามสื่อแล้วว่า
ใช
นี่ขาย่อะไรนี่ขายอะไรนี่ขายอะไร
ไม่อีไม่ได้ขายนี้ไง
อะไรวะ
เข้าใจไหมเกมเนี่ย
อ่ะทายทายว่าตลก
เย้ฉันชนะ
จริงเหรอไม่ถูกเหรอขายอะไรวะขายขำ
เกมนี้ฉันชนะ
ขายขำว่ะ
รอบนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
อะไร
เธอเริ่มปุ๊บอะเธอก็เสียทรงอีกนะ
อีกแล้วเหรอ
ยัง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 ใจเย็น
ยัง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 
โอ้นึกว่าอีก
ใจเย็น
มึงช่วงนี้มึงเล่นละครกับเบลล่าใช่ไหมตัวจริงเขาสวยไหม
แล้ว
อะไรอ่ะ
ได้อยู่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 แต่วันนี้เขาสวยเนาะ
ได้อยู่ เขาสวย
อ้าว
อะไร
พี่แป้งเอาแล้ว
อ้
อะไรอ่ะ
อ่ะมึงหยิบมาดู
อะไรวะอีกแล้วเหรอ
ไม่ก็พูดว่า
อุตส่าห์หนีหนีจากเบลล่าไปแล้วนะแต่เบลล่าสวยไหมไม่คิดว่ามันรู้
ดีแล้วอย่าพูดกู เออใช่คุณยิปถามว่าแบบสงสัยอะไรในตัวคำของคุณอีบ้าง
ไม่เอากูกลัวโดนตัวเองไม่พูด
ทำไม
ไม่พูดเกมนี้ก็จะไม่จบค่ะคำของฉันเป็นคำประเภทไหนอะ
ทั่วไป
ทั่วไป
เป็นแบบ
ทั่วไปคืออะไรกว้างมากคือไม่ต้องถามหรอกเพราะรู้ว่าทั่วไปคืออะไรอะ
ก็ทั่วไปอ่ะจริง
ก็ทั่วไปจริงๆ
ทั่วไปอ่ะ
เฮ้ยจริง
มึง
เออ
เหรอ
เนี่ยเพื่อนไม่แกล้งหรอกมึงอ่ะเพราะเพื่อนพูดจริงมึงก็หาเพื่อนหลอก
เออ เออ
อืมอย่าแกล้งนะ
มึงอ่ะไม่เชื่อเพื่อนใช่กูพูดความจริง
อย่าแกล้งนะ เอออย่าแกล้งห้ามแกล้งนะเออ
เออ รู้ยัง
มึงรู้ยังว่าอีสายย้ำขนาดนี้มึงรู้ยัง
อีฟไม่รู้หรอก
เออ
ทำไม
อี
อีมัน
ไม่รู้อ่
ฟอีฟมันไม่รู้หรอก
เออ
ะ
อีฟนะอยากชนะแต่ไม่ทันคนเนี่ย เนี่ยตรงนี้เลย
เป็นคำเกี่ยวกับยังไง
คำในฝูงเพื่อน
เออ
ต้องพูด
ใช่ต้องพูด
คำทรายเนี่ยมันจะออกทางไหนได้บ้างวะ
โอ้ยออกทางไหนยังไงอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
เออไม่รู้จะเล่นมุกยังไง
มันอาจจะออกทาง
ไหนได้บ้างอ่ะมันออกทางไหนได้บ้าง
คนละออกเดี๋ยวนะ เพลงของนิวจิ๋วไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้อง รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเธอใจฉันอ่อนแอใช่เพลงนี้ป่าวะนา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 
เออเออเออ มึงจะร้องจบเพลงนะ
เดี๋ยวเอาไหม
No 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 อ่ะมึงสูง
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูว่าพี่ชายรู้แล้วแหละ
เออ
เหมือนไม่มีใครใบ้เข้ากูอ่ะ
เนี่ยเหมือน ไม่ก็จะบอกว่าเออเล็บมึงสวยเนาะเล็บมึงแบบ
เออสวย
แบบสีแบบไปประกวดแบบสาวเล็บงามได้
เออ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เลย เนี่ยถ้าถ้าที่กูพูดเนี่ยภาษาไทย ยากอ่ะอย่างที่กูชมมึงกูชมชม
อย่างล่าสุด
เออ
ชมชมชมอย่างเงี้ยมึงคิดว่ากูชมจากใจจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ว่าไป
แล้วมึงคิดว่ากูกำลังทำอะไรมึงอยู่เนี่ยที่กูชมตลอดเนี่ยกูแบบ
เออ
ตอแหลไง
เดี๋ยวรายการออนแอร์ได้ใช่ไหมเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากเลยอ่ะเมื่อกี้ที่ใบ้ให้นางอ่ะก็
ไม่ได้เหรอคำนี้ไม่เหรอ อ๋อ
ก็เราก็พูด
พูด
อ่าชม
ชมพู่อารยาเอฮาเกตเหรอ
อ่ะเฉลยดิอยากรู้
เฉลย
คำว่าอะไรวะอยากแกโอ้โห
โอ้โห
มึงยากมันไม่ใช่คำที่ก็ไม่ได้พูดตลอดนะ
หล่อนพูดเมื่อกี้เออไงฉันก็คือ
อ๋
เออ
ชนะไง
อ
ส่วนทรายเนี่ย
โอ้โห
ฉันเป็นภาษาอังกฤษอีกแล้วใช่ไหม
ทรายรู้ฉันว่าทรายรู้
เออ
นาเหรอ นา
สี่
ไม่รู้อ่ะ
สาม
หนึ่งคำพูดไปเลย
สองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
เนาะ ไม่รู้อ่ะ
คำว่า
เกือบแล้วมึงเออ
No. เอ อ
ก็ no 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 no
ถ้ามึงร้องต่อกูนะ
กูก็ให้มึงร้อง
คือมึงแพ้เลย
มโนค่ะพี่สายไม่ได้คะแนน
คนแรกอีกแล้วจ้า
คนแรกของการเกล สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เข้าสู่รายการ
การ
สามแม่ Share Live
กูรู้อะไรกูไม่พูด
อีระวังตัวเกิน
ถ้าเกิดว่ามันเกินมากกว่าความว่าปังนี่คือมันเป็นคำว่าอะไรได้บ้างวะ
ก็ rush อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้ไหม
ปัง rush
ตาด
ตาชได้
ตาด
สับหรืออะไรเงี้ย
เออ
อืม
เออแต่ซายดูเงียบๆเนาะ เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจับสังเกตเพื่อนได้คิด
ค่ะ
กูอยากร้องเพลงแล้วอะ
วิเคราะห์แยกแยะ
ลองสิลองสิลองสิ
ทำไมอ่ะ
ลองสิลองสิลองสิเผื่อไว้จะเผื่อว่ามันจะได้ดำเนิน้
ให แต่คนเกิดมาเพื่อผูกพัน
อันนี้คือเราให้กูเนาะ อ๋อกูรู้เลยเนี่ย
จากการที่เข็ดมาสองรอบแล้วเนี่ย
ไม่ร้องกับกูหน่อยเหรอ
ทำไมล่ะ
แล้วการใช้มุกเดิมๆเนี่ย
เออ
คือรู้ไงแล้วอยู่อีก
รู้ไหมว่าคำนี้ของใครอะ ไม่รู้ไม่รู้
นี่อันนี้ก็คือคำถามว่า
กูร้องเพลงอยู่ กูร้องเพลงอยู่
ฉันเหรออย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
ก็อยู่ดีๆมันร้องเพลงขึ้นมามันก็ต้องแบบ
โอ้ยนี่ก็คือโปงอ่ะโปงเธอเข้ารายการไม่
เออ
ไม่เอา
เข้า
มันต้องมีอะไรแหละแล้วมึงคิดว่าเป็นคำอะไรอะ
เออ
ไม่รู้
มึงต้องตอบมึงจะไม่รู้ไม่ได้ไม่ตอบ
ใช่ อ่ะฉันถามได้ไหม
วันนี้แป้งแต่งหน้าสวยไหม
เอ้า
เปลี่ยนเรื่อง
อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอความแบบเออเชื่อมโยง
คอนติเนียไม่มี
เออความ continue ไม่มีเลยอยู่ดีๆก็เพื่อนสวยไหมอยากทำผมเหมือนใครวะแล้วเป็นเซล
ฉันรู้แล้ว
รู้อะไร
เฮ้ย รู้เก่งไอ้แป้งจับทางถูกแล้วว่าแต่คุณอีฟล่ะจับทางถูกหรือยัง
ไม่ถูกเลย
ถ้ารอบนี้คือใครได้ก็คือ
หนูให้สอง
อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
ให้สองคะแนนไปเลยอ่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ย
ฉันพยายามคิดอยู่เนี่ยมันคิดไม่ออกว่าต้องพูดว่าอะไรให้เข้าคำเพื่อนได้บ้าง
ตายคือคำว่า
พี่ไซมีฐานข้อมูลที่ปังตาด เลิศ อ๋อใช้ได้ภาษาไทยใช่ไหม
ภาษาไทยรอบเนี้ยภาษาไทยภาษากระเทยนิดนึง
เออ กูเออวันนี้แป้งแต่งหน้าสวยอ่ะ
ใช่แบบ ใช่สวยมากทาปากแล้วแบบ
สวยอะไร
เนี่ย
มันแบบ
เยี่ยว
เฉลยแล้วกันค่ะ
ค่ะ
เออ
หยิบมาดู
คำว่า
คำว่า
เอาวะ มึง
อ่า
เออ
มันเหลือแค่คำเดียวเท่านั้นน่ะ
จึ ง
ซึ่งยังไม่เท่าเยี่ยวนี่ฉันก็คือเยี่ยวแบบเลิศก็คือมันปังที่สุด
พี่แป้งค่ะ
เดี๋ยวยังกูร้องเพลงให้มึงแล้วนะเมื่อกี้
เบาๆเหรอใจหนึ่งใจอ่ะนะ
ไม่ได้ร้องเพลงนี้เลย
มึงกูร้องเพลงอะไรเมื่อกี้
ก็เบาๆไงใจหนึ่ง
เออ
ไม่ใช่กูไม่ได้ร้องเพลงนี้ไม่ต้องทายแล้วมึงเอา
ใจเหรอ
เออ
ลงมาเลย
นิวจิ๋ว
นิ้วจิ๋วจ้ะ
กูร้องไหมใช
โอ๊ย่
กูบอกให้มึงร้องกับกู
แต่
ง่าย
บายไงบาย
อีฟอะง่ายกว่าง่ายง่ายสุด
จริงเหรอ
ถ้าเดาไม่ได้นะคะออกจากรายการนี้ไปเลย
ใช่เพราะว่าเราเปิดมาปุ๊บ
สวัสดีอะ
เออ
เออแล้วอีกแล้ว
ยังไงต่อ
เอาลองมาดู
ไม่ใช่อะสิ เอาสามแม่สามแม่เลยเหรอ
โอ้ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุตส่าห์เว้น
เออเว้นใช่
แล้วมันไม่พูด
โอเคฉันได้หนึ่งคะแนนอยู่
ใช่หนึ่งคะแนนอยู่
คราวนี้ให้น้องพิมพ์เลือกมาให้พวกเราสามคนเลยไหม
ได้ได้
ใช่เกมสุดท้ายนะอันต่อไป
เกมนี้นะคะครีเอทีฟของเราให้
นี่ action แล้วเหรอ
สามคะแนน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วใช่ปะ
เนี่ยระวังตัวอยู่แล้ว
เริ่มแล้ว
เนี่ยฉันว่าเขาคิดยากอ่ะ
มันเป็นคำที่เราแบบเพราะอ่ะ
ไม่ใช่นิสัยที่จะพูดอะไรแบบนี้
จริงเหรอเป็นคนดีแหละไม่พูดไม่ใช่พูดใช่ปะ
เออ เออน่าจะใช่น่าจะใช่
อุ้ย อีกนิดน้อย
อะไรรวมหัวอะไรกัน
อีกนิดอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้มันก็เหมือนเกือบแล้วนะ
อีกนิดนึงอ่ะ
มันเป็นคนดีใช่ไหมเมื่อกี้
โอเคไหมเนี่ยมึงอ่ะ
เออไหวเปล่า
ไหวปะเนี่ย ไม่กล้าตอบไม่กล้าตอบ
ทำไมไม่พูดล่ะ เออเนี่ยรอบเนี้ยระวังตัวกันหมดเลยอ่ะ
เอ อคือตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าแกสองคนอ่ะกำลังจะลุมฉันเว้ยเพราะว่าสายตาทุกคนก็คือมองฉันแบบว่า
ไม่
จนฉันรู้สึกว่าแบบเออฉันจะพูดอะไรดีอ่ะ
ไม่ใช่เพราะว่ามันอีกนิดเดียวอ่ะ
คำกูละมาบ่อยไหม
บ่อยมากแต่จะพูดหรือเปล่าไม่พูดเพราะว่าสันดานไม่ค่อยมี
อืมแต่กำลัง
อืมเพราะปกติไม่ค่อยมีหางเสียง
ว่าห่างห่างเสียงคำดีๆมันจะมีอะไร ค่ะคะ
ใช่ ใช่
ครับ
จริงๆแล้วเธอติดนะเธอติดพูดด้วยพูดในวงตลอดเลย
อืม ไม่อยากตายแล้วรอบเนี้ย
คือสายตา
อยากชนะบ้างอ่ะ
สายตาเธออยากชนะมากตอนเนี้ย
คำมึงอะพอเก็ตออกแล้วพอเดาออกไหม เงียบเงียบนานเลยแต่พูดแล้ว
เออใช่ไหม
เออ
จริงๆแล้วฉันทำเฉยๆฉันไม่ตอบนะ
หลุดแล้ว
เพราะก่อนอันนี้คือเออเออ
เพราะเราตอนนี้คือลุ้นมากแล้วที่ใจแบบอีกนิดนึงอีกนิดนึงแต่ feel มึงอะถ้ากูถ้ากูใบ้ปุ๊บมึงรู้เลยนะ
ของอีฟเนี่ยแหละ
กูก็พอรู้แล้วเอาจริงปะ
ไอ้
เฮ้ยอีฟรู้บ้างยัง
มึงอ่ะรู้ยัง
ไม่รู้
ต้องเฉลยกันแล้วล่ะ
เออต้องเฉลยเออต้องเฉลย
โอเค โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยมึงชนะไปเลยกูชนะคนเดียวเลยการเรียนกูชนะเลย ตายตอนจบเดียว
โอเค
อ้าจ้า
อยากให้พูดมานานมาก
แต่มาพูดตอนจบเดี๋ยวได้คะแนนเลย
อุ้ยแล้วตัดสินยังไงดีอ่ะ
อุ้ยตัดสินอะไร
แต่สิ่งอะไรเธอแพ้ไงเธอโดนลงโทษไงคุณแบงค์
ไม่ต้องตัด
โอ้คนเดียวเลยอ่ะ
คุณทวีก็คือผู้ชนะ
ใช่เพราะว่า
สามคะแนน
คุณอีแหกโค้งมาไง
ใช่เพราะกูได้สามคะแนนสุดท้าย
ผู้ชนะก็คือ
แสดงว่า
ชนะ ชนะแบบงงๆ
ใช่
แม่ทรายได้
รองอันดับหนึ่ง
หนึ่งคะแนนค่ะ
ที่คุณแป้งก็คือ
ศูนย์
จะชนะอยู่แล้วเชียวอื
ใช่จะชนะอยู่แล้วเชียวโอเคนะ
มโอ้
ช่วง
ทำโทษ
ลงโทษหนึ่งถึงห้า
ห้า
ให้คุณ
เออ
เลยเหรอ
แป้งใช่ให้คุณแป้งเลือกเลยว่า
ให้เลือกห้า
อยากกินข้อไหนคุณนี้อยากกินข้ออะไร
ฉันอยากกินสอง
ฉันอยากกินเบอร์สี่เบอร์สี่ฉันอยากกินเบอร์สี่
ฉันขอเลือกกลางๆเบอร์สาม
กูเพื่อนรักนะเออเบอร์สามว่ะ
อืมเบอร์สามนะคะ
อืม
เร็วๆ กูหิว
อ่าคำแรก
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวแน่นน่ะ
ไหนว่าหิวไง
โอ้ย
อีกสองอย่างอะ
เอาเบอร์สอง
เบอร์สอง
เออนี่อันที่กูเลือกให้นะ
เอออันนี้เลือกให้นะ
มันใหญ่ปะ
อันนี้อร่อยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พอดีคำ โอ้โหอ้าปากกว้างเลยนะ
เฮ้ย มันมันเป็นได้หลายอย่างเลยนะพอดีคำอ่ะมันเป็นได้หลายอย่างเลย
พอดีคำอ่ะเออ อีแม่
<laughs> คุณแป้งทำปากรอได้แบบหวานมากเลยอ่ะมา
เออ อร่อยอันเนี้ยแป้งมึงชอบ <laughs> มึงเคี้ยวก่อนมึงเคี้ยวก่อน
อ้าอ่า เฮ้ยอุ๊ยอันนี้ happy
แต่ถ้าเชื่อเพื่อนเออไงก็เห็นไหมบอกถ้าเชื่อเพื่อนงั้นเชื่อกูบ้าง
เออ อ่ะไม่ใช่จ้ะเห็นปะ
กูไม่เชื่อมึง กูกูกูไม่กูไม่เลือกสาย
อ่ะเชื่อกูเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
ได้
อุ้ย
มีอุ้ย
ได้กลิ่น
ได้กลิ่นแล้วเห็นไหมอ้าปากใครจะไปรู้อุ้ยหยดเลยเห็นไหม
โอ้เดี๋ยวหยด อร่อย ล้างปาก
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เสร็จสิ้
เอ
น
อ
ใน อี พี หน้าก็จะไม่เจอคุณแป้งแล้วนะคะเนื่องจากท้องเสีย
ต้องเสียค่ะ
ท้องเสียแบบว่าอาหารเป็นพิษรุนแรงเลยนะคะ ยังไงก็ติดตามสามแม่ Share Live ได้นะคะที่เพจ
ค่ะ
Facebook ดี เอ็ม หกสิบหก นะคะทุกวันเสาร์สองทุ่มตรงแบบนี้นะคะหรือว่าสามารถที่จะดูย้อนหลังได้
ค่ะ
ใช
ถูกต้องแล้วค่ะ
ทาง่ ทาง YouTube นะคะทาง Channel ดีเอ็มหกสิบหกนั่นเองนะคะไปกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ ดี เอ็ม หกสิบหก
Subscribe กันไว้ด้วยนะคะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา
ใช่ ไงคะอ๋อขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
นะคะประกันชั้นหนึ่งจาก
่ะ
Tip Lady ค่ะเป็นมากกว่าประกันชั้นหนึ่งนะคะจ่ายเท่ากันแต่คุ้มครองมากกว่าค่ะจากทิพยประกันภัยนั่นเอง
อืม ใช่แล้วนะว่าเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ค่ะ
เข้าไปซื้อผ่านทางช่อง ทิปอินชัวร์ ดอท คอม นะคะ แล้วก็ใส่โค้ด ที ไอ พี สองศูนย์สองหนึ่ง ลดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนลดค่าน้ำมันอีก สี่พัน บาทด้วยค่ะ
ปังมาก
ยังมีโค้ดที่เอาไว้ลดอีกนะ กรอกไปเลยจ้า ที ไอ พี จี อาร์ เอ บี นะคะส่วนลดสูงสุด
อ่ะ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ยังมี Grab Food ด้วยไปกรอกโค้ดเอานะคะก็ส่วนลดสูงสุดถึง
อ๋อ
สี่พัน บาท ผ่อนยาวๆเลยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนค่ะ
ปังมาก
นี่และตอนนี้เขามีกิจกรรมเพิ่มเติมด้วยนะคะเป็นกิจกรรมการรีวิวเพื่อชิงรางวัลกระเป๋าชาแนล
อืม ใช
อ่
แล้ว
่
า
ก็มีของรางวัลอีกสิบสองอย่างเลยเยอะมากๆนะคะมูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะไปร่วมสนุกกันได้ที่เพจ Facebook นะคะ Tip Lady นั่นเองนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะทุกคน
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หมดเวลาของพวกเราสามคนแล้ว ยังไงก็ฝากรายการสามแม่ Share Live ในรูปแบบใหม่แบบนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พวกเราสามแม่ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ